เอียงจ๋า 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 นู่น ฟังเสียงสิลูก มีเสียงนกอะไรร้องบ้าง มีอีกา นู่น โกโปก โกโปก น่านมีนกกระจิบร้องด้วยลูก นกเก่ากระเหว่าก็มี กระแตแต้แวดก็มี มีนกหลายชนิดเลยลูก เอียงจ๋า ทำไมลูกจะหลับไง หนูจะหลับเหรอลูก เอียงจ๋า หนูจะหลับเหรอ